こんにちは皆さんวันนี้กลับมาอยู่กับ Fiat Ribber Channel นะคะ หลังจากที่เราความจำเต็มไปเมื่อกี้นี้ ก็ได้ไปนั่งไล่เคลียร์มาเรียบร้อย เดี๋ยว อ๋อ เพื่อนทัก เรื่องของคุณ โอเค ก็ <laughs> แอบเล่นนะ แอบเล่นเคลียร์ chapter ไม่ได้เคลียร์ดิ แอบไปหาของมา อ่าฮะ มุสโอเคไปหากันนะคะ เพื่อที่เราจะอัพเลเวลเป็นเลเวล4เนาะ เกมแบบนี้ก็สนุกดีเนาะ คือมันแบบ ยังไงอะ มันมีอะไรให้เราแบบค้นหา มันแบบ ก็จะพูดตามเนื้อเรื่องไหมก็ไม่ใช่อ่ะนะ มันก็ไม่ได้ตามเนื้อเรื่อง อ่ะ อันเนี้ยกลัวมากเลย กลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์เนี่ย มันก็โผล่มาแวบๆนึงเนาะ ไป เดี๋ยวให้มันเพิ่มตาก่อน เดี๋ยวหมุนลูก อ่ะ อัพเลเวลกันเลย ก็จะอัดเลเวล พวกเลเวลแล้วก็เนื้อเรื่องถามว่ามันมีไหม มันก็ไม่มีนะ เอ้ย ทำไมเราฟอล่าเหมือนกันจังเลยวะ อย่างกับฝาแฝด ดีนะสีตาไม่เหมือน ใช่เลเวล4แล้ว เมื่อไหร่เราจะแบบแปลงร่างเป็น fairy เนี่ยเพิ่งทัก เข้าใจ อุ้ย จะเป็น Bellatrix Fairy ตอนเลเวล7โอเค ว้าว ว้าวว้าวเอาจากไหนอะ เอาจากไหนอะ <coughs> เอาจากไหนอะ อยากได้ปีกโอ้ย นี่ งอนเพื่อนแป๊บ ปีกเอาจากไหนอะเอาจาก บักบัก บัก บักฉันเจอบักอีกแล้ว เอาจากไหนวะมีไหม อ๋อของฟรี เอาจากในนี้ปะแหลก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  กระตุกหน่อยขออภัยค่ะ ก็หลังจาก ก็ตอนนี้ดิชอาร์เฟียได้เลิกเล่น Five Nights at Freddy's 3ไปที่เรียบร้อยนะคะ ภาค3คันยังน่ากลัวแล้วภาค1กับภาค2นี่จะรอดไหมโอ้ยยุงบ้า <laughs> หันไปตียุงแป๊บ ว่าอย่าเพิ่งทัก พวกนี้ก็ไม่เคยฟังอะไรกันเลย แล้วปีกเอาจากไหนหรอ เมื่อกี้เห็นมันปลดล็อกอะ ไม่รู้แหละ คูเยอะขนาดนี้เชียวหรือนี่ Story <laughs> The Talking Pants อ๋อ โอ้ยเฮีย story ข้างล่างพวกนี้ก็เหมือนกับว่าแบบเราเคลียร์แล้วเนาะ ที่เหลือก็แค่ อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวแสดงว่ามันต้องค่อยๆเล่นไป ใช่ Meeting Room ค่อยๆเล่นไปแสดงของเราโอ้โห กว่าจะแบบ ก็ประมาณเลเวล 7อะถึงจะไปดูได้ โห ก็ นี่ก็ถ่าย ให้ดูแค่แบบ ตอนเนื้อเรื่องเนาะ story เนี่ย ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆก็ลง story เองนะ บ๊ายบายค่ะ さよなら อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะเนี่ย บายนิ้ว.